สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พบกับช่อง bossbamชาวนาบ้านๆมื้อนี้แม่หน่อยจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ การซื้อขาย งัว มื้อนี้บ่ฮู้ว่ามีควายหรือบ่ มื้อนี้แม่หน่อยสิพาพี่น้องมาย่างชมบรรยากาศในการซื้อขายงัวเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
ก็ผู้สิซื้อให้ก็จักสิว่าจังได๋ต้องเบิ่งผู้สิเลี้ยง
มื้อนี้เป็นตลาดวันพุธเด้อจ้าพี่น้อง คนก็สิหลายแหน่จักหน่อย มื้อนี้แม่หน่อยก็มาสวยคือเก่าเอ้า น้าหวัดดีจ้า น้ามาซื้องัวบ่ ซื้อไปเลี้ยงบ่น้า โอ้ยหลานน้อยก็มา โอ้ยพี่น้องมื้อนี้มีควายมานำเด้มื้อนี้ เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้องเด้อย่างไปถามควายเบิ่งก่อนนะ อันน้ามาซื้อหรือมาขายนี่ โอ้ยหนูสัมภาษณ์หน่อยเด้อ อันน้าซื้อว่าหยังจ้า
ซื้อโล่
ซื้อโลอยู่บ้านใดจ้า
อยู่ชั้นม่าน
โอ้ อันนี้ตัวผู้หมดจ้านี่ โอ้ อันน้าเป็นนายฮ้อยบ่จ้าหรือว่าเป็นคนเลี้ยงปกติ
ก็กำลังสิฝึกนี่แหละครับ
โอ้เสือฝึกมาขาย
กำลังฝึก ครับ มาขายกับลูก
อืม อันน้าขอเบอร์โทรไว้แน่จ้า
บ่นะฮะบ่เผื่อ
เบอร์โทรของข้อยนะ
เออ เออ
0842409132
084
240
240
9132
9132โอ้ในห้อยใหม่บ่จ้านี่ <laughs> โอ
มาฝึ กกัน้น้ำกันแล้วก็พอ
ยผู้นี้ก็มาคือกัน
ท่านพอมากก็มากคือกันโลด
โอ้ โอ้ยควายตัวนี้จักเดือนละจ้านี่
2 ปีกว่า
2 ปีกว่า โอ้หน้าห้องจักบาทจ้า
ห้อง18
ห้อง18,000โอ้ต่อรองได้เป็นบ่จ้าราคานี่
ได้บางพันนี่นะ
อืม ได้บางพันมีส่งฟรีบ่จ้า
คันไกลบ่ไปแล้วครับ
ส่งฟรีจักโลจ้า
เลาะเมื่อสั่งสนมานเนี่ยส่งให้อยู่
โอ้
ครับ
ถ้าเราทางเมื่อส่งให้อยู่แต่ว่าถ้าไปซื้ออยู่หม่องอยู่บ่อน
เลาะทางเมื่อส่งให้อยู่
ก็ส่งแถวบ้านเนาะจ้าเนาะถ้าไกลก็คิดตามระยะทาง
ครับ
จะโอ้ยหน้าตาเราก็เป็นตาซังเด้ล่ะล่ะ
อ้วน
เป็นเต้าหู้เถอะจ้า
หูอยู่
เอาละ โอ้ยขนาดคนอื่นจับก็ยังได้เลย เอาคือหูแท้ ป้าดพี่น้องนี่เด้อ ควาย2 ปี เดี๋ยวมาเบิ่งฟัง อุ้ยแต่ว่าหูเด้อพี่น้อง นี่ลักษณะควายเพิ่น
กินยาเก่งๆเลย
โอ้ เอออ้วนดีอยู่
กล้วยกับมวนข้าวกับมวน
แต่ว่าส่วนใหญ่ตลาดอันวันพุธเฮามีแต่งัวมาเนาะจ้ะเนาะควายโดนๆมา โอ้ยแต่ว่าเธอแบบอันแบบหูเอา <laughs> โอ้ย อันเลี้ยงหลายป่ะจ้ะ อยู่บ้าน
มี 8 ตัว
โอ้เลี้ยง8 ตัวพุ่นนะ
ควายดอนก็มี
โอ้ควายดอนก็มี ป้าดพี่น้องไผสนใจก็ไปเบิ่งน้ำเพิ่นนะจ้ะอยู่บ้านไหนก็จ้ะชนุมาน
บ้านสงย่าง
อยู่บ้านสงย่างเด้อพี่น้อง โอ้ยฟ้าแดดสงยาง <laughs> จ้าอันขอบคุณหลายๆนะจ้า เดี๋ยวหนูย่างไปเบิ่งทั้งผุนก่อน พี่น้องเบิ่งควายเรามาเบิ่งงัวเด้อบัด ป๊าด เพิ่นคือผูกจ่อกันแท้ละบัดนี้ โอ้ยแม่นี่ก็สวยเด้นี่ โอ้ยมีลูกพร้อม หน้างัวหน้าขายเท่าใดนี่
ขายกันแล้วครับ
ฮะ
20,000
ขายกันแล้ว โอ้ยซื้อ20,000อันแม่ลูกบอกหรือว่าเฉพาะแม่
แม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่จ้ะ
ลูกผู้
โอ้ยแม่ลูกผู้ป้าด20,000ตินี่ แม่พี่น้องเบิ่งงัว20,000 20,000แม่ลูกป้าดมางามแท้ นะ เพิ่นซื้อละเด้อพี่น้องตัวนี้20,000อุ้ย ห่วย <laughs>
บ่มันว่าบ่เห็น
เอาไปเบิ่งฟังนี่เพิ่นต่อรองกันเลย
700 คนให้700ขายรถ
บ่ได้เด้อพ่อมันขาด
เอา800ก็ต่อร้อยเดียวเท่านั้น
เมื่อไหร่เรา200
ขาย
ไปซื้อ1,000บ่ได้ บ่พอสิรวยดอก800กับ800โลด
เขียนมา เงินนี่ซ้ำจงเงินดิ ถ้าเอาเข้าบาทบ่ได้ออกมาแล้วไงได้เงิน
800ละพอ
มันเฮียได้เงิน
800หั่นละ
เบิ่งทักษะการต่อรองเด้อพี่น้องเด้อ
รถเนี่ย800ซ้ำเจ้าได้
หั่นละให้ลูก800นั่นละ800นั่นละ800นั่นละ ได้มันลุก
ไหนเราผู้ซื้อม้วนเนี่ย
โอ้ย
ซื้อม้วนเขาเนี่ยเหรอ เอาคนได้บาท
เขาเมียแล้ว
เอา700ความสามารถ ยากยังไงก็ยังซื้อ ไม่ว่าร้อยเดียวนึงก็รวยเลยไปรวย ขาดที่ผมเนี่ยมันไม่น่าสิรวย
เออขาดที่ผมนั่นละเมื่อกี้ว่าจะไปข้าเจ้าขาตมาไม่ยอม
เขียนตัวน้
จ่ายกันเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้อง <laughs> นั่น อ่ะเรียบร้อยจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้เพิ่นนี่มักส้นเลยนี่เดี๋ยวย่างไปถามแล้วได้บัด
ผูกไว้นี่ไง เดี๋ยวบอกเขาเจ้ามาเอา ไปเฮ็ดใบมา
ให้นอผู้เฮ็ดใบนอ
เจ้ารออีแถวนี่ตัว
มีเข้มพุ่นละ
อันเมื่อกี้ขายเท่าใดก็จ้า
ฮะ
9,700บ่
10,700
อ๋อ10,700โอ้จ้า เหลือแต่ถาเพิ่นมาเฮ็ดใบออกใบให้บ่จ้าบัด โอ้ยนี่เด้อนี่เด้อพี่น้อง เพิ่นขายกันเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าตัวนี้10,700 บาท เพิ่นก็สิไปต่อได้บัดนี้ อาจสิ11,000 12,000หรือว่า18,000 900เด้อพี่น้องเด้อ
มันก็เบิดเท่านั้นแหละ เอาเพื่อนไป ออกจากกันไปกัน ไปรอกลับมา
เจ้าของเพิ่นไปตามหาอันผู้เขียนใบแล้วเด้อบัด เดี๋ยวพายางไปเบิ่ง โอ้เพิ่นนี่ เพิ่นนี่มักซนเว้ย โอ้ยไปก่อนไปก่อน โอ้ย โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อันตอนเขามาได้ยิน อันตอนเขามาน่ะ ได้ยินอันเจ้าของบ่อนงัวเพิ่นอันว่าอันเขาเจ้าเอาไปหลายแล้วว่าซั่นคือมาช้าแท้ว่าซั่น เบิ่งพี่น้องขนาดเขาเจ้าเอาไปหลายแล้วเด้นี่ โอ้ย โอ้ ฟังพุ่นพี่น้องคนคืออันนี้หลายแท้ ย่างไปเบิ่งกันเด้อ
แต่ว่าสมที่ได้
เขาเจ้ากำลังต่อรองราคากันอยู่พี่น้องมา เบิ่งลีลาการต่อของเขาเจ้าเฮา
โอ้เสียง
<laughs> 13,500พี่น้อง นี่นี่นี่ตัวนี้เด้อนี่ 13,500
ฟังอยู่ก่อน
จ้า
เพราะเขาอะไร
อันพ่อมาขายหรือมาซื้อ
มาซื้อ
โอ้ตั้งมาซื้อ พ่อตั้งงบไว้จักบาท ตั้งงบไว้เท่าใด
โอ้เอาแล้ว
โอ้ซื้อล่ะ ตัวใดของพ่อ ใส่ อันอยู่รถคันใหญ่ๆน่ะบ่
นี่เลี้ยง ชื่อมาเหมือนกันเฮิกมุ่มหน่อย
โอ้ยหนูยังบ่เห็นอยู่ <laughs> ผูกไว้บ่หรือว่าเอาขึ้นทั้งรถ
ผูกไว้แล้ว
โอ้ผูกไว้แล้ว เขาเจ้าต่อตัวนี้กันบ่จ้า โอ้จ่ายเงินกันแล้วตัวนั้น โอ้จ่ายเรียบร้อยเฮ้ยพี่น้อง โอ้ซื้อแล้วก็ผูกไว้ซะก่อนเพื่อมีผู้มาสนใจ
บ่ได้มันเขาเจ้าสิไปใช้งาน
โอ้
ใช้งานของบวช งานบุญ
โอ้
บ่ได้ขายต่อเลยเอาไปเรื่อยๆคันว่าเอาคืนนี้เลย
โอ้เพิ่นซื้อเท่าไดก็จ้านี่ 13,000ได้เนาะเมื่อกี้
35ปลายมัน
โอ้ 13,500โอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้วบัดนี้ คุณแยกย้ายกันล่ะ
ขายยังไงมันหูซื้อ 4,200งวด
<laughs> ขายเรียบร้อยอีกแล้ว ออกใบให้แล้วพี่น้อง
ขายทีเดียวมันหมดตัวไปเลย
ป๊าด งัวแม่น่ะมาดำ บ่ค่อยเห็นงัวดำเด้พี่น้อง เห็นแต่งัวขาวกับงัวแดง อันคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิยาวโพด พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า